สวัสดีจ้าเที่ยวทำไมไทยแลนด์กับในต้นเนาะ วันนี้ก็ยังเป็นส่วนของทริปสวนผึ้งนะครับผม โดยที่ตอนนี้เนี่ยเราก็ พามาที่ยัง จุดกางเต็นท์นะครับ ซึ่งชื่อสถานที่นั้นก็คือ แคมปิ้งวันสวนผึ้งครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปไหนคะ
วันนี้แหละครับก็ อยู่ในเขตของจังหวัดราชบุรีนะครับ ซึ่งตรงที่เรามาเนี่ยก็จะเป็นเขตของอำเภอสวนผึ้งนะครับผม ก็เดี๋ยวจะไป ดูตามสถานที่ต่างๆเนาะแล้วก็ จะไปกางเต็นท์นอนกลางป่ากลางเขากันนะจ๊ะ อ่า <laughs> อ้าวไม่ถามต่อแล้ว <laughs> ด้วยจะถามต่อ ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างหน้าเนาะเป็นภูเขาสวยเลยเพิ่งเข้าสู่เขตของภูเขาในอำเภอสวนผึ้งแล้วนะครับ บรรยากาศดีมาก คืนนี้ก็เห็นเมฆเยอะหน่อยเมฆเยอะไม่เป็นไรถ้าฝนไม่ตกคืนนี้เนาะ ก็น่าจะทำให้เรากางเต็นท์อย่างสงบสุขนะจ๊ะ
งั้นเดี๋ยวเราจะพาไปที่ไหนเดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะ
อ่า
บ๊ายบาย
ไป
โอ้โห สวยมาก
โค้งพอดีนี่นี่ภูเขามาแล้ว
โอ้โห
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทางเข้าของแคมปิ้งวันนะครับ ซึ่ง ก็จะผ่านป่าผ่านเขานิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้าว่าท่านสังเกตเนี่ยซ้ายมือของท่านก็จะเป็นตลาดโอปอยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูใน คลิปถัดไปนะครับ ตอนนี้เรามาเริ่มกางเต็นท์กันก่อนนะครับ เปิด timelapse กันไปเลยจ้า ที่นี่ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าเราสามารถ โยงสายไฟฟ้าเนี่ย จาก ปลั๊กไฟเนาะเข้ามายังเต็นท์ของเราได้นะครับ ก็สำหรับท่านที่ร้อนเนี่ยผมว่าใช้พัดลมช่วยเป่าก็ช่วยได้ดีไม่น้อยเลย แล้วก็แน่นอนนะครับ การแคมปิ้งการปิ้งย่างนี่ก็สำคัญนะครับ โดยที่เราก็ทำการสั่งหมูกระทะมาชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ก่อไฟรอแล้วครับ เพื่อที่จะย่างกินในคืนนี้นะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับท่านใดที่ หิวข้าวหรือว่าดูช่วงกลางดึกนะครับ หมูกระทะมันอร่อยจริงๆนะครับ อาหารประจำชาติไทยเนี่ย เอาเป็นว่าผมก็ทำแล้วก็กินให้ท่านดูในคลิปนี่แหละครับ ก็อย่าโกรธกันนะ บรรยากาศนั่งริมน้ำอย่างนี้นะครับ นั่งกับหวานใจ กินหมูกระทะแล้วก็มีพัดลมเป่าให้เราเย็นสบายเนี่ยผมว่าเยี่ยมยอดไม่ใช่น้อยเลยนะครับผม ก็อยากให้พาคนที่ท่านรักมากันนะ บรรยากาศดีมากเลย แป๊บเดียวก็เช้าเฉยเลย ไม่ได้ถ่ายคลิปตอนนอน บรรยากาศก็เป็นอย่างนี้แหละครับ จากหน้าเต็นท์เนาะ อากาศเย็นๆนะครับ แล้วก็ มีการชงน้ำนะครับ ต้มน้ำร้อนเพื่อที่จะชงกาแฟกันนะครับผม น้ำเดือดแล้วก็ได้เวลาที่เราจะต้องสดชื่นชุ่มชื่นกับกาแฟที่เตรียมมาแล้วล่ะครับ นอกจากเราจะสดชื่นจากกาแฟแล้วเนี่ย การอิ่มท้องก็สำคัญนะครับ วันนี้ผมก็
เอาเลยค่ะเชฟ
ทำเมนูไข่กระทะนะครับ โดยใช้ เตาแก๊สกระป๋องเนาะ บรรยากาศแล้วก็รสชาติดีไม่ใช่น้อยเลยครับ เดี๋ยวระหว่างปรุงอาหารเราก็เปิดวาร์ปให้มันเร็วสักหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นคลิปทำอาหารแทนเรา
เราปรุงสุกผัดต้องผัดเครื่องพวกนี้ให้สุกก่อน
เราผัดไปช่วงนี้จะให้ดูบรรยากาศ นี่นะคะ เบื้องหน้า นี่คือเบื้องหน้า อันนี้คือเบื้องหลัง เป็นแผ่นเลยในเบื้องหลังและเบื้องหน้า นี่ โอ้โห ชิมด้วย
หลังจากที่เราผัดแล้วก็ปรุงเครื่องให้เสร็จแล้วนะครับ
อ๋อ
เราก็ล้างกระทะแล้วก็เอาไข่ลงนะครับ ตอกไข่ลงอย่างนี้เลย
ไฟดับไหม
แล้วก็เปิดเครื่องว้าไปจ้า รอให้ไข่มันสุกประมาณหนึ่งนะ พอไข่กำลังจะสุกดีนะครับ เราก็ เริ่มต้นการตักเครื่องที่ผัดเอาไว้ก่อนหน้านะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ เพื่อแต่งหน้าตาให้มันเรียบร้อยเนาะ
จริงๆก็ควรปิดนะ
ตอนนี้เครื่องก็แน่นมากนะครับ เหมาะแล้วครับกับการเป็นเชฟต้นครัวกากวาเนี่ย
ปล่อย มาหอมโรยหน่อย ดูดีไหม
ดีค่ะ
จริงควรต้องเอาฝาปิดแต่ไม่ได้เอามาก็ เป็นไข่แบบ
ใช้ภาชนะที่มีอยู่แล้วกันนะ โหหอมมาก
ต้องเป็นไข่แบบที่มีอยู่นะ ถ่ายรูปไว้กันหน่อย
วิมลแห่งการตัดต่อนะครับ แป๊บเดียวไข่กระทะก็เสร็จแล้วจ้า ก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับ ผมก็ทำมาสองกระทะเนาะ จะได้แบ่งกันกินคนละกระทะกัน
ถ้ามีฝาปิดมันพอดีเลย
ปิดท้ายนะครับก็เป็นไทม์แลปนะครับของการมานั่งเล่นริมน้ำนะครับ ที่อยู่ ข้างล่างตามที่เราเห็น ในช่วงต้นๆกับกลางคลิปนั่นแหละครับ ก็สายน้ำไหลเย็นนะครับ แล้วก็ค่อนข้างแรงประมาณหนึ่งเลย ใครที่ตัวเล็กๆเนี่ยระวังปลิวไปตามน้ำเนาะนั่นไงผมปลิวไปแล้ว เอาละครับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันเนาะสำหรับรอบหน้านะครับนายต้นจะพาไปไหนนั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนเนาะ สวัสดีจ้า